ลืมครับ
เขาซื้อ
ผมบอกให้ไปซื้อ43มาล่ะ
นี่
ครับ
ไปหาซอกซื้อลอตเตอรี่43มาสั่น
ผู้ไปหาหนูนำ
เออ
บัดนี้ผู้นั้นประมาณ
กันเนี่ย
เออ
53เฮ้ยไปซื้อยัง53บ่ออกหรอกไม่ออก43มาสั่น
งวดที่แล้วนะ
ครับเว้ากันไปซื้อน้ำมันลอตเตอรี่เพิ่นนั่นน่ะ
เข้าตรงๆเลย
มันก็เข้า43ตรงๆครับ
เนี่ยทะเบียนรถก็3ตัวเลยนะครับพี่ดอนนั่นน่ะ
ครับอันนั้นก็ <laughs> นี่ก็34 43
โอ้
บอกเขาซื้อ 4334
คันมอไซค์คือกันครับ
ครับ ครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านของเซียนดอนนะครับ คือเซียนหาปลาเรานี่แหละครับผมที่ว่า สมัยก่อนนะครับเคยบอกถูกรางวัลที่1มาแล้วนะครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณของเซียนนะครับผมแล้วก็เลขความฝันนะฮะครับวันนี้เราก็จะมาย้ำแนวทางโค้งสุดท้ายกันนะครับว่าวันนี้เซียนดอนจะมีแนวทางตัวไหนมาฝาก FC บ้างนะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมงวดที่แล้วนี่นะครับผมมาทะเบียนรถเข้า3ตัวเลยนะครับ3ตัว ตัดเล่นนะฮะ3ตัว4893 483นะครับ นี่นะครับผมเมื่อวานก็ออกต่างประเทศอีกตั้งหาก <laughs> เอายังไงแนวทางของเซียนดอนจะมีตัวไหนเพิ่มเติมบ้างยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับผม ครับ ตอนนี้เซียนดอนก็กำลัง
เนาะมื้อนี้เอาผักไปวัดเนาะ
ทำอันนี้อยู่ วันนี้เอาผักไปวัดเบิกทรัพย์
เอาผักไปวัดนะคะวันนี้
ครับ ก็แวะหาเซียนดอนด้วยเลยนะครับเนาะโค้งสุดท้ายนะครับผม
ขอบคุณเจรุ่นตลาด
ครับสวัสดีพี่ดอนครับ
สวัสดีค่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ผม
ะ
ครับโอ้ได้ยินข่าวว่ารับสายไหมเลย
ครับผม
<laughs> ทำไม FC โทรมาถามเหรอครับผม
ครับผมโทรมาถามว่ามั่นใจเลขตัวใดว่าซั่นครับ
ว่า
ก็เลยว่ามันยังมันว่ามั่นใจดอกว่าซั่นให้รอเบิ่งจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิเอาให้อีกรอบนึงอยู่ครับซั่นเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันก็ ต้องรอเบิ่งจักหน่อยเนาะครับเนาะเฮาการันตียังบ่ทันได้
ครับผม ก็มี FC ถามผมมาเนาะว่าจะถามพี่ดอนตั้งแต่หลายงวดแล้วหลายรอบแล้ว อายุที่คนเสียที่พี่ดอนฝันเห็นรอบแรกเขาอายุเท่าไหร่ครับผม FC ถามมาผมก็ลืมถาม ที่ว่าฝันเห็นคนที่เสียชีวิตอะครับผม
คิดเบิ่งก่อนอายุจักปี
เป็นรุ่นอ้าย50เท่าใดวะ
เป็นอ้ายจักปี
น่าจะเป็น55กับ56นี่แหละครับ
ไม่55ก็56เนาะ
แม่นครับ
เอา FC วันนี้ตามให้แล้วนะครับ55 56นี่แหละครับผมประมาณนี้นะครับ
5556 ประมาณนี้
เดี๋ยวผมนั่นกัน
ครับ
บ่ทันแน่ใจปานใด
เพราะว่า
ยังไม่ทันแน่ใจเท่าไหร่
มันตรงเลขเฮาบ่ล่ะ
โอ้55แล้ว
ประมาณ55 56 56นี่ครับ55ตัวฝนจักปีวะ เดี๋ยวนะผม
นี่เด้ 65ก็มีอยู่ในนี้
55กับ56นี่เนาะเซียนเนาะ
ครับผม
เอาคือว่าเหลืออยู่3-4 ปีสิเกษียณก็สิบ่แม่นรอ56 55 56นี่ล่ะ เพราะว่าได้ยินอัน ผู้
57 บ่วะ
กองมานิดก็ว่าอ้ายอีก3-4 ปีก็เกษียณแล้วแม่น
ประมาณ57ปีครับ
57เนาะ
แม่นครับ 57 ปีครับ
57 ปี
ครับผม
นะ 57 ปี
อ้าวตรงกับเลขเฮาอยู่เด้750เนี่ย
จังว่าครับมัน ฝันว่าเพิ่นตายเลยล่ะ
โอ้
อายุเพิ่นก็ประมาณ75นี่แหละครับ
7 57
57มันก็อยู่ประมาณนี้ครับ
โอ้ครับผม แล้วเมื่อคืนได้ยินว่าพี่ดอนฝันเหรอครับผมฝันว่ายังไงครับ
ครับผมฝันว่าเอาเงินไปใช้หนี้เขาเจ้าก็ยังว่า ยังว่า50ยังนี่แหละครับ มัน พอล่างๆนี่นะครับ
ครับ
จำได้บ่ไปใส่หนีจักบาท
เรียกว่ามันเท่าใดวะ ว่ามันว่าเพิ่นว่า ไปใส่หนี้อันเก่าว่าซั่น
ครับ
หนี้อันเก่าสิอยู่ประมาณจัก ว่ามัน50นี่ล่ะ
50 บาท
ครับ50 บาทนี่ล่ะ
โอ้
แล้วบัดนี้เอาเงินไปเช่าไปเพิ่นก็เงินเหรียญ10ว่าซั่น
มันก็ ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าเอ้า นี่อิหยังคือสิ50 บาทว่าซั่น ผมว่า
ครับ
อืม
บัดนี้เจ้าของร้านเพิ่นเลยว่า มัน50 บาทนะ150 บาทนี่ละว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่นะ
อ๋อ
เงินไปใส่หนี้เขา 150 บาท
แม่นครับเอาเงินไปใช้หนี้เพิ่น ก็ว่า150 บาทนี่ล่ะ
จ้าตรงทะเบียนรถพอดีอะนะ
ของ
อืม
เอา
ของพี่ดอนก็มีไม่ใช่เหรอครับ 750
เออเห็นบ่ล่ะ พอดีเลย
แม่นครับ750มีอยู่ครับ
มี 750
ครับผม ก็ฝันว่าทำนองนี่แหละครับ
ครับ
ถอยหลังถอย
ตัวเน้นๆแคนแคน
ถอย รถคันนี้ถอยหลังมาอันบ่มันสิลดลงมาเป็นศูนย์ใจหนานี่ก็ศูนย์
เออ อื
เออ
เนี่ยถอยหลังเนาะคือเด้
มตรงกับ
150
ครับเอาไปใช้เพิ่นว่าเป็น150นี่แหละครับ
คุณ
ครับ
เพราะว่า
ตรงกับแฟนพี่ดอน50
ที่เรียกออกไป50 บาท
ครับ
วันนี้เพิ่นว่า บ่แม่นเด้ว่าซั่น มันต้อง150ว่าซั่นเพิ่นว่า
ในฝันเนาะ
ในฝันครับ
ครับ
แต่ท่านได้จกเงินให้เพิ่นเด้ อันที่ว่า150มันให้ไป50 บาทก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยโอ้ยนั่นดอก บัดนี้ก็เลยมาเกิดลุกขึ้นก็เลยโอ้ เลยว่าเมียฟัน
อืม
เอาเงินไปใช้หนี้เพิ่น
ครับ
นั่นแหละครับคนนั้นล่ะ
คุมซื้อแต่เขาไม่ซื้อ
ครับ ลืมว่าซั่น นอนผมนอน
บัดนี้
นอนหลับโอ
บ้านเนี่ย กลับมาบ้านผมนอนมาเนี่ย
้ งวดนี้คุมตัวไหนครับคุมให้พี่เขาซื้อตัวไหนครับ
ยังบ่ได้คุ้มอยู่หาก็มาหา
<laughs>
หาก็มาหาผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแล้วสิซื้อให้ดอกก็ไปมาบ่ซื้อ
ครับ เออวันนี้จะมาขอชุดเน้นของเซียนดอนละครับผม FC บอกว่าอยากได้ชุดเน้นของเซียนดอนนะครับเน้นพิเศษเลยครับผม
มีตัวมักในใจ คักๆแล้วบ่ค่ะงวดนี้
โอ้ยแต่ว่าเพิ่นว่า ผมก็ ไปผมก็ได้ใบเดียวแล้วว่าสิไปซื้อ750มันก็บ่ได้
ครับ
ก็ได้ลอตเตอรี่มาใบเดียว
อืม ได้ตัวใดจ้ะ
ได้542
542
542โอ
ครับผม
้
ได้ตัวเดียวครับ
เอา ตรงๆด้วยตัวที่เซียนคำนวณมานี่ 542
ครับผมเอาเลยครับ542เนี่ยผมเก็บไว้นี่ครับ
อืมตรงเลขคำนวณ คือคำนวณไว้ก็ไปเอา
โอ้เก็บไว้หลังโทรศัพท์เลย
ครับนี่ครับ <coughs> เนี่ยลอตเตอรี่ผม
อืม
542
ครับผม
มักคักเลยครับตัวนี้
แต่ว่ามันตัวนี้แล้วผมว่า ถ้ามันเปลี่ยนมันสิเปลี่ยนไปไกลอยู่บ่ก็ว่าเสียวรางวัลที่หนึ่งอยู่ <laughs>
อื
<laughs>
ม542 นะคะเด้อ
คันใดรางวัลที่หนึ่งนี่สิได้ เอาหมอลำไปนี่ครับเนี่ย
ไปบนอยู่ไสกะจ้า
ไปสายหนังอะไรครับ ที่ว่าไปสายหนังอยู่ ตำบล
เท่าไห
เตาไห
เตาไฮนะครับ
อ๋อ
อยู่หน้าเขาเจ้ามันบ่จ้า
นั่นแหละครับ แม่นครับอยู่กลางทุ่งนาเลย
เอาเป็นว่าหมองนี่ศักดิ์สิทธิ์แห้งผู้ใดไปบนก็ได้
ก็คันแม่น ครับผู้ใดไปบ่นก็ได้แม่ว่าซั่นเพิ่นว่าหม้องนี้
อืมบ่เคยไปเด้อต้องถามเซียนดอง
ผมก็เลยเอาหนังไปสายมือนะผมก็เลยไปขอลองเบิ่งก็ขอแบบผิวเผินนะครับบ่ได้ว่าขอแบบเน้นๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับไปเว้าเปรียบเปรยไปว่าคันใดรางวัลที่หนึ่งงวดนี้นี่ คันถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดนี้ก็สิได้อยู่ไฟฟ้า
อื
ครับ
สิเอาไฟฟ้าเข้าไปให้ว่าซั่นเพิ่นบ่มีไฟเพิ่นก็ใช้แบบโซลาร์เซลล์ครับ
ม ค่ะ อื
ครับผม
ม
บัดนี้ก็เลยว่าคันใดนี่สิเอาหม้อแปลงไปตั้งให้เลยว่าซั่นหม้อไฟก็ไปตั้งเข้าไปใน
ค่ะ อยู่กลางทุ่งเลยบ่จ้า
เฮือนย่านั่นให้เลยครับอยู่กลางทุ่งอะนะ
เป็นศาลยา
ครับ
ยาอีหยังก็จ้า
หญ้าสีครับผมเพิ่นว่า
ยาสี
ยาสี
หญ้าสีเนาะครับเนาะ
อื
ยาสี
ม
แต่ก็ ไปสายหนัง กลับมาผมก็เลยว่าโอ้มัน คือจังไดบุผมก็เลยมาเฮ็ดเบิ่งเลขผมก็เลยว่าโอ้คันแม่นจังซี่เด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งก็เลยได้มาตัวนี้แหละครับ
ครับ
542กับ750นี่ล่ะลองเบิ่งครับเพราะว่าเฮาการันตีบ่ได้เนาะครับเนาะ
แต่ว่า
ว่ามันสิออกตัวไหนเนาะครับเนาะ
แต่อันนี้เราคือ
ค่ะ
เนี่ย
มักส่วนตัวใช่ไหมครับพี่
แต่ความมักเป็นส่วนตัวนะครับเด้
แต่อันยกให้เบิ่งเลยค่ะ
มักส่วนตัว
อผู้ใดมักส่วนตัวนะครับเด้อ
ยกแผ่นนั่นก็ได้ 542นะ
ยก แผ่นนั้นให้ดูหน่อยครับ
นี่แหละครับเอานี่ล่ะลอตเตอรี่ผมก็ได้เอาเบิ่งดูครับเนี่ย
เออเพิ่นไปดึงมาแล้วนี่
ดึงลอตเตอรี่มาคือกันเด้อครับเด้อนี่
542ได้เป๊ะพอดี542
ครับ
ครับ
ลอตเตอรี่เพิ่น527 542
นี่งวดเก่านะครับเด้อนี่อันนี้งวดเก่านี่
อันนั้น43โอ้ 34
งวดก่อน งวดก่อนข้างหน้าข้างหลังนี่งวดสีมานี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ งวดบ่หันบอกเขาซื้อหางเดียว34งวดนี้บ่ทันได้บ่ค่ะหางเดียว
ครับ3-4งวดมาเนี่ยครับมันโอ้ยมันก็จังใดล่ะ มันบอกบ่ถึงเนาะครับเนาะมันก็บ่ค่อยได้ซื้อ
เอาลงก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
ก็คือยังบอกไปแล้วบอก หมู่ซื้อไปแล้วกับ ลืมไปจังซี่แหละครับ
อืม
<laughs> มันก็ออกมาตรงๆไอ้
มันสิ
เอา
43 หรอก
เป็นเนาะ
วันนี้ตั้งใจจะบอกเพื่อนตัวไหนครับ
ว่าสิให้ซื้อ42กับ50นั่นแหละครับเนี่ย
42กับ50
นี่ละให้ซื้อตัวนี้ละ
42กับ 50
ครับ
อืม
เพราะมันมักตัวนี้นะครับ
542นี่บ่ค่ะ
อย่าลืมนะครับเด้อรอบนี้
แม่น ลืมมีบ่หรือไปขายของลืมมีบ่จัก
542 บ่
นี่แหละครับ
วงกลมไว้แน่จานเซียนว่างลงก่อนก็ได้ได้วงกลมไว้เนาะ
42 กับ 50ใช่ไหมครับที่เน้นๆนะครับผม
ครับผม แม่น
ครับวันนี้เราก็มาขอชุดเน้นจากพี่ดอนเนาะ
เดี๋ยวให้เพิ่นวงกลมให้
เอาสีเขียวก็ได้นะครับเด้อมาวงกลม
ครับ วันนี้ไม่ได้ไปหาปลานะครับเนาะ
สีเขียวสีแดงสีแดง
สีน้ำเงินสีน้ำเงินกันเลยครับ
สีน้ำเงินบ่
แม่นครับ
อืม
มื้อนี้บ่ได้ไปครับมื้อนี้อ่ะนี่ละตัวผมมักเด้อครับเด้อ
อืม
ครับผม
ตัวผมเอาสีน้ำเงินวงไว้นี่ละ ก็คิดว่ามัน
อืม อันนี้รางวัลที่หนึ่งก็คือ
โอ้ยครับ มันก็ตรงกับวันเกิดเจ้าของพร้อมครับวันที่5
ยก ไป
ธันวาคมนะครับเด้อ
พี่ดอนถอยไปนิดนึงครับ
แต่ว่าชุดนี้พี่ดอน
นะ
นิดนึงไม่เอา
ชอบ
โอ้
ตัวอันนี้ถอยเออมันมองไม่เห็นครับ <laughs>
เอานี่ นี่แหละครับ อันนี้วันที่5มันอาจจะเป็น05 หรือ50ก็ได้เนาะครับเนาะ
เห็นนะบ่บัดนี้
โอ้ครับแต่ว่าอายุคนที่เสียคือ57
นะ
ปี
57 ปีครับ
มันตรงของเรา 75เนาะ
เอานั่นเด้ 75ก็มี
ตรงของเราเลยนะครับ
ครับผม
ตรง
ก็พอดีเพิ่นฝันว่าเพิ่นตายนะครับ
อื
ครับ
ตายแล้วบัดนี้ก็
ม
จะเป็นยังบาดเนี่ยผมไปยังบุมัน ยังเจ้าของนี่ศูนย์แห้งศูนย์ตอนว่าเพิ่นตายนั่นแหละศูนย์จนว่า
ครับ
สิฆ่าคนไหนวะครับความศูนย์
อ
โอื้
ผมก็เลยตีเป็น50ไปเลยครับ
50
50 ตรงกับ
750 ครับผม
750
แฟนพี่ดอนเจ๊เก๋เนาะเจ๊เก๋ก็ให้50 คือกัน
ครับนี่แหละ นะ
บ่คันฝันอีกบ่คะเจ๊
ผู้มักกัน
โตเดียวกันเลย
ตามเด้อครับเด้อคันมัก
เป็นแนวทางเนาะพี่ดอนเนาะ
เป็นแนวทางให้นะครับเนาะ
แนวทางเนาะ
ครับ
ชอบแห้ง
กับเฮากับบ่ฮู้ว่าแนวมันบ่มีหากเนาะครับ
แมนครับ
แต่แนวมันมีหากคือจอกมันยังไหลน้ำอยู่
<laughs> ครับผม
<laughs> อันนี้มันคือว่าล่ะครับ แนวมันบ่มีหาก
บัดนี้ไอ้ที่ว่าฝันรางวัลที่หนึ่งนี่คือ551132นี่ก็
อันนั้นผมเฮ็ดครับลองเฮ็ดสูตรเบิ่งครับ
อ๋อเฮ็ดสูตรบ่ได้ฝัน
อันนี้สูตร
ลอง
เนาะ
อ๋อ
เฮ็ดสูตรเบิ่งครับคำนวณสูตรมาเบิ่งครับ
ครับ
อันนี้สูตรรางวัลที่หนึ่ง
แม่นครับสูตรรางวัลที่หนึ่งลองเบิ่งครับ
มันก็มาตกตัวเก่า
บางคนก็หาไม่มี
บ่มีครับผมไปหาบ่มีเลย
หกตัว หกตัวหายากอยู่นะครับ
ครับแม่นขนาดลูก
หายากอยู่
โทรไป
เออ
ถามซื้อน้ำพวกฉลากตลาดใน
อืม
ห้วยพัดน่ะ
อืม
ครับผม
กับบ่มีว่าซั่น
อื
ครับว่ามันสิเป็น
มนี่คือคำนวณออกมาเป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
มันนี่ ครับผม ครับลองเฮ็ดเบิ่งบ่ครับมัน
ครับ
อืม
ค่ามันออกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
1 ถึง 5เนาะ
อืม
ครับผม
ครับก็ใช้วิจารณญาณดูอันนี้เป็นสูตรคำนวณนะครับผม
ลองเบิ่งครับ ครับผมสูตรคำนวณ
อืม
คือพี่ดอนก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดเนาะ
นะครับเนาะ ครับผม
ก็เป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขไป
แต่ว่ารอบที่แล้วนั่นเขาเนาะ
แมนรอบที่แรก
ครับ
3443
เนี่ยเขาแบบสนิทเลยมากแข้งเลยล่ะครับตัวนี้
อืมหมักแหงเลย
ก็จนว่าได้ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไว้ว่าจะไปสีเขาครับ
อันนี้มันได้เลขเก่ามัน
ครับผม
เขียนไว้
มาเน้น เนี่ย
เออเขียนไว้คัก
มานี่ก็เลยว่า ไปสีเขาแล้วกลับขึ้นมาครับสิมา เก็บของเมียนเฮือนเนาะครับเนาะ
อืม
มาผมก็ อยากนอนแห้งผมก็นอนก็บอกให้ซื้อละเพิ่นก็ บ่โทษซื้อ
<laughs> เป็นแนวทางเนาะพี่ดอนเนาะ
ครับผม
ครับ